สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆไปเพิ่ม follow TikTok ค่ะ ด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นวิธีใหม่นะคะของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หากใครอยากรู้นะคะ อย่ารอช้าตามไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ ตรงหัวข้อคำว่าการบริการให้เลือก TikTok ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มผู้ติดตามต่างชาติค่ะ หัวข้อลิงก์นะคะ ให้ใส่ username ของ TikTok ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเปิด TikTok ไปที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile มองหาชื่อตรง username ได้เลยค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปวางในลิงก์ค่ะเพื่อนๆ จำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะปั๊ม follow ค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ อันนี้คือยอดเริ่มนะคะ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จะเห็นได้ว่านะคะ ยอดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ไวด้วยค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเราก็จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้ค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มา follow เราเนาะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow TikTok ด้วยระบบอัตโนมัติ เจ้าโปรแกรมนี้นะคะใช้งานง่ายค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถสั่งงานได้ด้วยตนเองนะคะ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่ม follow นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Account จะไม่โดนเด้งไม่โดนแบน ถูกกฎ TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็แอดไปเลยค่ะที่ ไลน์ แอส ไอ ปั๊ม follow อุ้มทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งร้านปั๊ม Follow นะคะ เป็นบริการของทางร้าน Follow ไทยนะคะ เปิดมานานแล้วค่ะ เป็นร้านอันดับหนึ่งเลยที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Twitter YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆวางใจได้เลยค่ะว่าจะไม่โดนโกง โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย